มาครับทุกคนกินก๋วยเตี๋ยวกันครับผม น้ำซุป
แล้วนะครับ
เข้มข้นเข้มข้นครับผม น้ำซุปสักหน่อยครับ กินแบบลูกทุ่งเลยนะกับตูดน้ำส้มครับ กับตูดน้ำส้ม อยู่ที่บ้านก็ทำขายกับพี่สาวเนาะตอนนี้มาทำงานครับทุกคน พักกินก๋วยเตี๋ยวกันครับ ใส่ทุกอย่างนะครับผมทั้งพริกผงน้ำตาลน้ำส้ม โอ้หอมเลย พริกข้าวคั่ว แซ่บเลยครับทุกคน ขอบคุณกำลังใจในการรับชมนะทำช่องกันมาบางคนก็ทำช่องมาดูผม บางช่องก็ไม่ได้ทำใช่ไหมบาง user มาดูก็ขอบคุณมากๆที่มาดูมาติดตามนะครับผม อร่อยครับ
ลองส่งมาได้เลยครับ
มาครับทุกคน
บันทึกสำเร็จค่ะ
ช่วงนี้ไม่ได้ทำกินทำขาย เข้างาน7 โมงเลิก1 ทุ่ม ทำงานสักระยะหนึ่งเดี๋ยวกลับไปอยู่บ้านใหม่ ก็จะทำคอนเทนต์ทำกินทำขายอยู่ที่บ้านนะครับ มี คลิปทำอาหารหลายอย่างนะครับเข้าไปดูได้ ทำสวนทำเกษตร สวนน้อยร้อยอย่าง ทำมันน้อย มองมันก็เห็น เรามาพูดคุยกันเนาะ เน้นพูดคุยกัน ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
บันทึกสำเร็จค่ะ
ขอบคุณลูกบ้านที่เอาก๋วยเตี๋ยวมาฝากนะครับ อร่อยมาก ขอให้ร่ำร่ำรวยๆยิ่งขึ้นไปนะครับเป็นการแบ่งปัน แล้วก็ขอบคุณในการรับชมนะครับเป็นกำลังใจให้กัน
ครับ
จ๊ะเอ๋ตอบช้าตอบอภัยก็ขอโทษขออภัยนะครับ ก็ทำงานอย่างเงี้ยเนาะก็ไม่ค่อยมีเวลาครับ แต่ก็ตอบพยายามเข้าไปตอบทุกคอมเมนต์นะครับ
ครับ
เข้มข้น พอได้ส่งงานพี่ยูครับ โชคดีเหมือนคนนะสวัสดีครับ